เซอร์ไพรส์ อดีตพระเอกดังคุกเข่าขอเฟนสาวนอกวงการแต่งงานเล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกับเฟนสาวมาได้ 7 ปีล่าสุดตั้มวิชญะจารุจินดา ลูกชายคนโตของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือ ดวงดาวจารุจินดา ได้จัดเซอร์ไพรส์ขอเฟนสาวนอกวงการอย่างออน ดวงพรไชยารุ่งยศแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยในอินสตาแกรมของออนได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า Say yes ตั้มจารุจินดา ขอบคุณพี่ตั้มที่ขอหนูอย่างเป็นทางการค่ะ คบกันมา 7 ปีเหมือน 7 เดือนเวลาผ่านไปเร็วมาก ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตหนู ขอบคุณที่เลือกจะอยู่กับหนูตลอดไป ขอบคุณที่รักหนู ขอบคุณที่ดีกับหนูเสมอมา ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่างมากๆค่ะ#7 ปีอาถรรพ์ไม่จริง เราจะดูแลกันและกันเหมือนที่ผ่านมาแบบนี้และตลอดไปนะคะ รักที่สุดสุดที่รักของหนู